อภิมหาสงกรานต์ครบรอบขวบปีเป็นที่ตั้งตารอของคนทั้งชาติและในที่นี้ ยังหมายความรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ตั้งตารอมหาประเพณีที่สืบสานต่อกันมาอย่างยาวนานความงดงามทางวัฒนธรรมจากอดีตเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายทั้งดีบ้างเลวบ้างตามแต่สถานภาพของประชาชนในยุคนั้นๆ สิ่งหนึ่งที่มาคู่กับความสนุกสนานก็คือความสูญเสียจากอุบัติเหตุดังสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2553 ในจังหวัดชลบุรีเกิดขึ้น 74 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 96 รายเสียชีวิต 6 รายบาดเจ็บอีก 76 รายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่การเมาสุราและการขับรถตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด ประเภทยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์และรถปิกอัพ เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีผู้ให้ความสนใจในการร่วมสนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์ แม้ว่าจะมีวันสงกรานต์ตามแบบเฉพาะของพื้นบ้านต่างหากที่เรียกว่าวันไหลในวันที่ 19 เมษายนของทุกปีก็ตาม แต่ช่วงสงกรานต์ก็ไม่ว่างจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมสาดน้ำกันอย่างมากมาย สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยามีภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา รวมกับนโยบายในการลดปัญหาอุบัติเหตุที่สร้างความสูญเสียให้กับประชาชนในช่วงสงกรานต์ได้ร่วมกับเมืองพัทยาเพื่อร่วมกันรณรงค์ในการป้องปรามการละเลยวินัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อไม่ให้มีผลไปกระทบต่อผู้อื่นและสังคมโดยรวม 15 เมษายน 2553 ณ จุดให้บริการประชาชนตามนโยบายการอำนวยความสะดวกให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเก็บเกี่ยวความสุขกับเทศกาลสงกรานต์พร้อมทั้งเป็นจุดป้องปรามเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเพื่อลดสถิติการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ได้ร่วมมือกับกองสวัสดิการและสังคมเมืองพัทยา ในการร่วมกันสร้างบรรยากาศของการทำงานร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยในสังคมโดยรวมอย่างแท้จริง โดยใช้กฎหมายบางส่วนเป็นตัวช่วยบังคับแก่กรณีที่อาจเกิดอันตรายต่อผู้อื่นและตนเองได้ โดยส่วนลึกของนโยบายมิได้ต้องการสร้างความรำคาญใจให้แก่ประชาชนโดยรวมแต่เพียงเพื่อมาตรการลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้จากผู้ใช้ยานพาหนะเหล่านั้นโดยเฉพาะผู้ที่เมาแล้วขับที่เป็นตัวแปรสำคัญของหลายเหตุการณ์หลายความสูญเสียดังสถิติในแต่ละปีที่เกิดจากการเมาแล้วขับจำนวนมากและอีกหลายกรณีที่เกิดจากการละเมิดกฎหมายการจราจรจนเกิดอุบัติเหตุสร้างความสูญเสียให้กับตนเองและผู้อื่นรวมถึงผู้ไม่รู้อิโนอิเนที่พลอยรับเคราะห์ บ้างก็บาดเจ็บบ้างก็ตายบ้างก็พิการ ในวันดังกล่าวหลายคนคงสงสัยกับกิจกรรมข้างถนนที่คนผ่านไปมาพบเห็นเหตุการณ์ที่สองกิจกรรมทำขึ้นในจุดบริการนักท่องเที่ยวเดียวกันด้านหนึ่งคือการกวดขันวินัยการจราจรของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เรียกตรวจทั้งรถเล็กรถใหญ่ ที่ต้องสงสัยว่าคนที่ขับจะมีอาการเมาหรือซุกซ่อนสิ่งของผิดกฎหมาย แต่อีกด้านหนึ่งก็กระหึ่มเสียงดังดังกับมีงานรื่นเริงรวมการแสดงด้านหน้าเวทีอย่างมากมายรวมถึงมีของรางวัลนำมอบแก่ผู้คนที่ผ่านไปมาบ้างก็จอดรถดูบ้างก็เก็บความสงสัยไปต่างๆนานา คงอดสงสัยไม่ได้ว่าเพราะอะไรสองเหตุการณ์มันจึงเกิดขึ้นณข้างถนนที่มีรถราขวักไขว่อย่างนี้ จะเป็นไปได้เหรอที่มีการจับแล้วแจกหรือโชว์แล้วจับ ความสงสัยนี้ก็กระจ่างเมื่อนายกเมืองพัทยานายอิทธิพลคุณปลื้มและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพันตำรวจเอกนันทวุฒิสุวรรณละอองได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อในการร่วมกันจัดโครงการรณรงค์เมาไม่ขับกระชับมือทั้งสองหน่วยงานมุ่งหวังให้สถิติอุบัติเหตุในช่วงมหาสงกรานต์และทุกๆวันลดน้อยลงถึงแม้จะไม่สามารถลดอุบัติเหตุได้ทั้งหมดแต่ก็ลดในส่วนที่เกิดจากคนได้ แค่บางส่วนก็ยังดี ด้วยความเห็นใจต่อประชาชนที่ต้องเสียเวลาในการดำเนินงานในครั้งนี้ซึ่งหน้าที่ก็ต้องเกิดคุณธรรมก็ยังดำรง ความยากในการยืนจึงเกิดในใจทั้งสองหน่วยงาน ก็เพียงความเข้าใจที่ประชาชนจะมีให้กับหน่วยงานท้องถิ่นที่มีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ใกล้ชิดประชาชนอยู่เสมอ อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย อยากทำงานแค่เพียงการบอกกล่าวแต่ที่ผ่านมาก็มีปัญหาจากการละเมิดและเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่เสมอๆจึงต้องดำเนินการตามหน้าที่ไปแต่เสริมความเข้าใจด้วยการสร้างความสนุกเสริมความสุขปนรอยยิ้มด้วยกิจกรรมบนเวทีโดยชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ในการสร้างความเข้าใจคลายความเครียดวิตกที่อาจเกิดต่อผู้กระทำผิดละเมิดต่อระเบียบบนท้องถนนที่คนส่วนใหญ่ถือปฏิบัติกันเป็นอย่างดี อีกทั้งของรางวัลที่เมืองพัทยาได้จัดเตรียมมาอย่างมากมายเพื่อมอบสำหรับผู้ที่ร่วมรณรงค์ในครั้งนี้ ทั้งรางวัลแก่ผู้ปฏิบัติตามกฎได้อย่างเคร่งครัด และปลอบใจกับการบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงความรู้ความเข้าใจเทคนิคการใช้รถใช้ถนน ที่ผู้นำทั้งสองหน่วยงานได้เดินแจกกับประชาชนที่ผ่านจุดบริการดังกล่าว นี่ยังไม่นับการแสดงที่สร้างความสนุกสนานอีกมากมายที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีแก่สังคมลดอุณหภูมิดีกรีความร้อนแรงของเดือนเมษาสร้างสายลมที่พลิ้วผ่านบนท้องถนนที่ผู้คนพลุกพล่าน แต่ก็มากด้วยรอยยิ้มที่แปดเปื้อนบนใบหน้าของผู้คนที่พบเห็นผู้คนที่เข้าใจเห็นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ร่วมกันบริการแก่ประชาชน มันคือบทบาท มันคือหน้าที่ที่จะต้องดำรงตามกลไกของสังคม นี่ไม่ใช่เทศกาลเดียวของไทยไม่ใช่วันเดียวของเมืองพัทยาที่มีผู้คนมากมายยังมีผู้คนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีอยู่ตลอดเวลา จึงยังมีภารกิจหน้าที่อื่นๆอีกมากในการทำงาน แต่นี่คือส่วนหนึ่งของหลายร้อยงานที่พวกเขาได้ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เมืองพัทยาและประชาชนนักท่องเที่ยว แต่ในหนึ่งกิจกรรมนี้เพียงเพื่อลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ความทรงจำอันเลวร้ายที่อาจเกิดกับใครได้เสมอช่วยกันลดความประมาท เพียงเสี้ยววินาทีเราก็มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุ ให้สายน้ำที่สาดรถในวันสงกรานต์เป็นสายใจของคนไทยที่ถักทอสอดเกี่ยวประสานสายสัมพันธ์สู่กันให้ไทยคงเป็นไทยเป็นสยามเมืองยิ้มยิ้มให้ได้ทุกคนสถานการณ์ทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยรอยยิ้มจงศรัทธาในรอยยิ้ม แค่คุณยิ้มและเข้าใจสังคมไทยก็จะร่มเย็นตลอดไป
ดอกสโนบานอยู่กลางบึงดอกพลับพลึงบานแบ่งสดสีแต่ดอกรักบานกลางใจพี่แต่ดอกรักบานกลางใจพี่ดอกบัวคลี่บานอยู่อกสาว พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยมาเถิดมาเว้ยมารำกลองยาวตำรวจร้อนร้อนมาเถิดบางอ้อนมารำกลองยาว
รำเก่งกลางมองดูคัดคัด
เพราะยังขาดผู้รำสาวๆวันนี้ตำรวจกลองยาวอยากได้สาวๆมาเป็นคู่รำดอกสโนบานอยู่กลางบึงดอกพลับพลึงบานแบ่งสดสีแต่ดอกรักบานกลางใจพี่แต่ดอกรักบานกลางใจพี่ดอกบัวคลี่บานอยู่อกสาว ว่างเว้นว่างยามหยุดจับปราบรามมารำกลองยาวตำรวจร้อนร้อนพักผ่อนสังสรรค์ชั่วครั้งชั่วคราว
รำไม่เก่งต้องควักกะปิ
อย่าตำหนิพี่เลยน้องสาววันนี้ตำรวจกลองยาวยังไม่ได้เมาหรอกนะงามคำ